สวัสดีค่ะ Muayliie Makeup นะคะ วันนี้นะคะหน้าโทรมมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะหมวยมีปัญหาเรื่องสิวเสี้ยนสิวอุดตันเนี่ยเยอะมากๆค่ะสำหรับสาวๆนะคะที่แต่งหน้าบ่อยแบบหมวยเนี่ยนอกจากต้องบำรุงให้ดีแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องทำความสะอาดผิวหน้าให้ดีด้วยค่ะ วันนี้นะคะหมวยจะมาแนะนำตัวช่วยดีๆค่ะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Aloe Jelly Scrub จาก Blooming Bloom นะคะสำหรับเจ้าตัว Aloe Jelly Scrub นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องขจัดสิ่งสกปรกแล้วก็สิวเสี้ยนสิวอุดตันของเราให้หมดไปค่ะ แถมเจ้าตัวนี้นะคะ ยังมีสารสกัดจากแมงกะพรุนเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็แข็งแรง มีสุขภาพดีด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมดีอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวหมวยจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวิธีการใช้นะคะก็ไม่ยากเลยค่ะ แค่บีบเจลออกมานะคะ แล้วก็แต้มลงบนใบหน้าค่ะ จากนั้นนะคะก็ค่อยๆนวดเอาสิ่งสกปรกออกจากใบหน้าค่ะ แล้วเจ้าสิวเสี้ยนนะคะ ก็จะค่อยๆหลุดออกมากับขี้ไคลค่ะ ตอนนี้นะคะหมวยก็รู้สึกว่าหน้าเนียนๆแล้วก็ใสมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วพวกสิวเสี้ยนนะคะ ก็หลุดออกไปเยอะมากเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ IG aloe underscore jelly ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมวยก็ต้องขอตัวก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ